มู่หรงจิ่งเหอ องค์ชายสามแห่งต้าเหยียน
อ้าวทำไมไม่มีใครมารับคณะอภิเษกสมรสเลยล่ะ
ทำไมยังไม่ยอมเปิดประตูอีก
ไม่ยอมเปิดประตู
ไม่มีใครมารับเลย
จะเปิดกี่โมง
จะแต่งหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ทำไมเป็นแบบนี้
จือกู้ องค์หญิงแห่งซีเยียน
ไม่ยอมเปิดประตูเมืองนะ นี่คือกระดาษเงินกระดาษทองส่งคนตายของต้าเหยียนนี่นะ อะไรกันเนี่ย
จิงเป่ย
ที่แท้ก็เป็นคนขาพิการนี่เอง
ข้าว่าน่าจะเป็นคนบ้ามากกว่ามั้ง
เขาคิดจะทำอะไรเนี่ย
ท่านอ๋องจริง
มู่หรงจิ่งเหอ องค์ชายสามแห่งต้าเหยียน
เออ องค์หญิงพะยะคะ
อ๋องจริงนี่หมายความว่าอย่างไร
เซียวฉีอยู่เคียงข้างข้ามาหลายปี จู่ๆก็มุ่งสู่ทิศประจิมข้าเจ็บปวดใจจนเกินทน ทำได้แค่โปรยกระดาษเงินกระดาษทอง เพื่อแสดงความเสียใจ
องค์หญิง ท่านอ๋องเพิ่งจะสูญเสียสหายเก่าไป เจ็บปวดเป็นที่สุด หากเสียมารยาทตรงไหน ขอให้องค์หญิงโปรดอภัยด้วย
หลิวจง
เสี่ยวฉีคือใครกัน
ชิงเยี่ยน
เสี่ยวฉีคือเต่าตัวหนึ่งที่ท่านอ๋องเลี้ยงไว้
ท่าน ท่านกล้าด่าพวกเราว่าไร้คุณธรรมเหรอ
ข้าไว้อาลัยสหายเก่า องค์หญิงคิดมากไปแล้ว
เหรอ
เอ๊ะ นี่
ดูท่าเสี่ยวปาของข้า จะมีวาสนากับหญิงงามสินะ
ท่านจะทำอะไร
หญิงงามมาทำอะไรที่แดนเหยียน ข้าก็ทำสิ่งนั้นแหละ
เออ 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 ท่านอ๋อง หลังจากที่เราหญิงงามเข้าเมืองแล้วผ่านการคัดเลือกใหญ่ถึงจะแบ่งได้ว่าจะไปจวนราชวงศ์หรือว่าจวนขุนนางฮะ
ถ้างั้นข้าแบ่งได้กี่คน
เป็นเชื้อพระวงศ์อภิเษกได้สี่คนพะยะค่ะ
สี่คนเหรอ แต่ข้าเลือกไปเลือกมา กลับคิดว่ามีแค่หญิงงามนางนี้ที่เข้าตาที่สุด หากเลือกแค่คนเดียว ข้าก็เสียเปรียบนะสิ
เออ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
สามคนที่เหลือ ให้เสี่ยวปาเลือกแทนข้าก็แล้วกัน
อุ๊ยท่านอ๋อง
เจ้าบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าเลือกได้สี่คน
คือตามประเพณีแล้วต้องผ่านพิธีมั่นหมายก่อนถึงจะเลือกได้พะยะค่ะ
เฮ้ย แล้วที่ข้าได้มาเป็นทูตต้อนรับคณะอภิเษกสมรสจะมีประโยชน์อะไร
พอได้แล้ว พวกนางคือหญิงงามร่วมอภิเษกสมรสไม่ใช่เชลยศึก ท่านไม่มีสิทธิ์มาหยามหมิ่น
หญิงงามร่วมอภิเษกร้อยนางแลกกับเชลยศึกร้อยคนได้กลับแดนเยียน การแลกเปลี่ยนครั้งนี้สีเยียนของพวกท่านเป็นคนเสนอมาก่อนเอง ข้าก็แค่ทำไปตามนั้น จะมาหาว่าหยามหมิ่นได้ยังไง หากท่านจะโทษใครก็ไปโทษเสด็จพ่อของท่านเถอะ
เออ เออ โอ้ยท่านอ๋องอ๋ออันนี้หมายความว่าให้ยูเทิร์นกลับ อืม เออเหอะ องค์หญิง เมื่อครู่ท่านอ๋องแค่ล้อเล่นเท่านั้นน่ะองค์หญิงโปรดวางใจต้าเหยียนให้ความสำคัญกับมารยาทและประเพณีหากหญิงงามร่วมอภิเษกสมรสยังไม่ผ่านพิธีมั่นก็ยังไม่ถูกเรียกเข้าเฝ้าก่อนแน่นอนฮะ
เหล่าหญิงงามเพิ่งมาถึงยังปรับตัวไม่ได้ ให้เขาไปพักในเมืองก่อนเถอะ
ไม่ได้หรอก
ว้ายยังได้ยินอีก
ข้ายังต้องรอให้ครบรอบวันตายเจ็ดวันของเสี่ยวฉีก่อน
<laughs> ท่านอ๋องหูดีฮะฝ่าบาททรงเข้าพระทัยว่าองค์หญิงเดินทางมาเหนื่อยจึงมีกระแสรับสั่งให้อยู่แต่งเนื้อแต่งตัวที่จริงเป่ยก่อนแล้วค่อยเข้าเมืองฮะ
ข้าเห็นว่าพวกเจ้าไม่ได้กินอะไรทั้งคืนเลย กลัวว่าพวกเจ้าจะหิว ก็เลยไปหาขนมอบทงเทงในครัวมาให้ <laughs> พวกเจ้าลองชิมดูนะ
ขนมอบทงเทงเหรอ
อันนี้
ว้าว
เหมยหลิน เจ้าก็รีบมากินด้วยกันสิ
อืม เปรี้ยวจังเลย อืม เปรี้ยว
ขนมอบทงเทงต้องชาวชิงโจวถึงจะทำอร่อยที่สุด ไม่รู้ว่าเขาเติมอะไรเข้าไปข้างใน ถึงไม่ได้รสเปรี้ยวฝาดเลย
ยาสันการ
เติมยาสันการก็ไม่เปรี้ยวแล้วเหรอ
อืม มีคนอยู่นอกห้อง
ฮะ
นอนไม่หลับเลย
องค์หญิง นี่คือจี้หนังเอาวางไว้ใต้หมอน ช่วยทำให้นอนหลับสบายเพคะ
ไม่ได้ผล ในนี้มีแต่ของของซีเหยียนน่ะองค์หญิงลองสุรากระบอกไม้ไผ่ช่วยให้หลับสบายได้นะ อิ่มเกินไปข้าจะนอนไม่หลับเอง
งั้นให้พวกเราเต้นเป็นเพื่อนองค์หญิงแล้วกันเพคะ พอเหนื่อยก็นอนหลับลงเอง
ใช่
ใช่แล้ว
อืม ที่พูดมาไม่น่าเชื่อถือเลย มีวิธีอะไรไหมที่ไม่ต้องเหนื่อย ที่ทำแล้วทำให้ข้าเข้านอนได้ไวๆบ้าง
ฟาดองค์หญิงให้สลบ
ฮะ
ฮะ
ไล่ลมปราณไปที่บ่าและคอก่อนทำให้เส้นลมปราณอัมพาตแล้วค่อยไล่ไปที่ใต้ท้ายทอยออกแรงที่ข้อมือสี่ส่วนฟาดทีเดียวได้เรื่องไม่เจ็บไม่ปวดหมดสติได้อย่างน้อยหกชั่วยาม
ไม่ดีมั้ง
เหมยหลิน เจ้าจริงจังหรือเปล่าเนี่ย
หากองค์หญิงเป็นอะไรไปจะรับผิดชอบไหวไหม
เหมยหลินแค่พูดเล่นเฉย
เหมยหลิน ถ้าหากเจ้ามั่นใจแล้วก็ข้าจะลองดู
อืม
ฮะ สับมาเลย องค์หญิงไม่
ๆองค์หญิงไม่ได้
ไม่ได้
ได้เด็ดขาด
เด็ดขาดนะเพคะ
เด็ดขาดนะเพคะ
นะเพคะ ฮะ
นี่คือวิธีที่เหมยหลินได้ยินหมอในยุทธภพกล่าวเอาไว้เมื่อตอนยังเด็กจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยลองมาก่อนแต่ข้ามั่นใจ
เออ ไม่เป็นไรเกรงใจ